สวัสดีค่ะ ได้ครอบครัวใหม่มานะคะ เขาขายมาเป็นคู่ เราก็เลยได้มาเป็นคู่นะคะ มีตัวผู้กับตัวเมียเนาะ อันนี้ก็ชื่อกะเพรานะคะ กะเพราเป็นตัวเมีย และอันนั้นคือชาลี ก็จะดุๆหน่อย <laughs> เป็นตัวผู้ อ่ะ อยู่กับเรามาสักพักนะคะ เขาก็จะมีไข่นะคะ เขาก็ออกไข่มาสอง อ่ะ สามฟอง แต่ฟองหนึ่งนะคะ น่าจะเสียไป ก็จะเหลือแค่สองฟองที่เขาสามารถ เอ่อ ให้กำเนิดได้เนาะ ก็ได้มาสองตัวค่ะ น่าจะตัวผู้กับตัวเมียนี่แหละ ไม่แน่ใจ อ่ะ และอีกสักพักนะคะ ก็จะประมาณเกือบจะสิบวัน สิบกว่าวันนี่แหละค่ะ ก็เลยเอาเขาออก ลองออกมาจากกรงกะว่าจะให้อาหารเองนะคะ แต่เอาไปเอามาก็แม่ก็ยังตามมาให้อาหารอยู่เหมือนเดิมนะคะ กะว่าอย่าให้เขาคุ้นชินกับเราก็เลยเอาเขาออกมากะว่าจะให้อาหารเองนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วอ่ะ แม่ก็ตามมา ตามมาให้อาหารเหมือนเดิมนะคะ ก็อย่างว่าแม่ก็คือแม่นะคะ อันนี้ ก็
I think the mouth goes right in, not to hold the beak open.
น่าจะ เริ่มจะมีปีกมีอะไรแล้วเนาะมี
This way they could just keep spitting it down, because...
ปีกเริ่มจะเห็นแล้วว่า เออ มีปีกออก
Oh, she's cleaning the top of the head.
มาแล้วเดี๋ยวก็จะเดินได้แล้ว
Good. That's all the food that I got her.
อ่ะ ตอนนี้นะคะ
แนะนำตัวหน่อย
ต่างมากเลยไหม
อันนี้ใคร
เนี่ย
อันนี้ใคร
อันนี้คือโคโค่นะคะ
อันนี้โคโค่เหรอ
คนนี้คือโคโค่นะ น่าจะเป็นตัวผู้นะ
โคโค่นะคะ ผมชื่อโคโค
จากเล็กๆเนี่ย่โตแล้ว
อันนี้
เนี้ยก็จะเป็นพ่อนะคะ
ชาลีครับผม
ชื่อชาลีอันนี้จะดุๆหน่อย
ผมชื่อชาลีนะคะ
ใกล้ยังไม่ได้เลย
อันนี้คุณแม่อะไรเนี่ยกะเพรา
อันนี้ก็คือแม่นะคะชื่อ
คุณแม่ชื่อกะเพรานะคะ
กะเพรา อ่ะที่ให้กำเนิดสอง
อ่าต่อมา
นกสองตัวนี้มานะคะ
อันนี้ ตัวน้อยๆ
ตัวนี้ก็คือตัวเล็กเนี่ย น่าจะเป็นผู้หญิงแหละ
กีวี
น่าจะเป็นตัวเมีย
อันนี้
ก็คือ
น้องของ
ชื่อกีวีนะคะ
พี
นี้คือน้องกีวี
่น้องของพี่เนี่ย น้องของ
แต่ละตัวก็
น้องของพี่โคโค่เนี่ยอันนี้พี่อันนี้น้องนะคะ
อืมโตกันหมดแล้ว บินได้แล้วนะคะ ตอนเนี้ย
แอบ
สองตัวเนี้ย
บ้านเป็นสวนสนุกเลยนะ
คือเขาสามารถบินออกมาจากกรงได้แล้ว
ดูดูดูเอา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 
ตามพ่อตามแม่ออกมาได้แล้วนะคะเนี่ย
เป็นสวนสนุกเลย
คือบินกันได้
เอา
แล้วก็พอปล่อยออกมาจากกรงก็จะบินว่อนกันอย่างนี้เลยค่ะ บินในบ้าน
โต
บ้านไม่ใช่บ้านแล้วค่ะ
กันแล้วนะคะดูดิ
เป็นบ้านนก
โอ้
อ่า
โตกันแล้วบินได้แล้ว
ตัวนี้นะคะ คือเขาก็จะชอบมาเกาะอยู่เนี่ย ตรง ตรงราวผ้าม่านเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ บ้านนก
นี่
อันนี้ก็จะเป็นโคโค่นะคะ
ได้แม่มาเต็มเต็ม
โคโค่อ่ะ
นี่ก็ได้แม่มาเต็มเต็ม
คนนี้ก็จะดุๆหน่อย
ไม่แน่ใจนะคะว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
นิดนึงเหมือนกันแต่อันนี้ก็คือตัวน้องน่าจะเป็นตัวเมีย
อันนี้น่าจะเป็นโคโค่ อันนี้น่าจะเป็น
อืม นี่โคโค่ อันนี้ตัวน้องคือกีวีนะคะ
น้อง
ก็คือยังไม่ ไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่
น้องอะไรเอ่ย
แต่ก็สามารถบินได้แล้วนะคะบินแต่ก็ยัง
นี่เป็นตัวน้องนะคะ
ยังตกยัง
อันนี้เป็นตัวพี่
อ่า ยังไม่แข็งแรงอะเนาะ
คล้ายๆกัน
คือยังไป
ตัว
มาเองยังไม่ค่อยได้
ยังไงเดี๋ยวก็
สักเท่าไหร่นะคะ
จะให้
ก็จะออกมากับเพื่อน
ดูพัฒนาการไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็น่าจะไม่
ขอบคุณ
อะไร
ค่อยเห็นความแตกต่างสักเท่าไหร่ทาง
นะคะที่รับชม
ไม่แน่ใจนะคะว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
นี้ก็ยังงงๆอยู่ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน เพราะว่า
อันนี้น่าจะเป็นโคโค่
สีคล้ายแม่มากทุกตัวเลยนะคะ
อันนี้น่าจะเป็น
ไม่แน่ใจเลย
น้อง
ได้ยีนแม่มาเต็มๆเลยค่ะ ดูสิ
น้องอะไรเอ่ย
สีไปเหมือนกันเลย ทั้งพี่ทั้งน้องนะคะ
นี่เป็นตัวน้องนะคะ
ทั้งสองตัวเลยค่ะ อ่า
อันนี้เป็นตัวพี่
ยังแยกแยะยังไม่ออกเลยนะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันมากเลยสองตัวเนี้ย
นี่ก็น้อง
ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ
โตกันแล้วนะคะดูดิ